สวัสดีนะครับ Mor Thoth 915 Tarot นะครับ Mor Thoth ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Mor Thoth และสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่15พฤศจิกายนปี 2568 Mor Thoth อธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ Mor Thoth ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุลมก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอส Mor Thoth อ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองมีคนที่อยากรู้เรื่องราวของคุณมีคนที่แอบส่องคุณอยู่ในช่วงนี้นะหรือมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดีหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งต่างๆชาวธาตุลมเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่อย่างเสมอของคุณเป็นไพ่แห่งการที่เราเพิ่มศักยภาพเราต่อยอดให้กับตัวของเราเองในเส้นทางเดิน victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวทุกการกระทำไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายท่านไม่ได้ลงมือทำท่านเราไม่ได้มีเป้าหมายและแบบแผนที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในตัวของเราเองนะหรือสำหรับบางท่านมีการที่หันหลังมองไม่มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาแล้วมีพลังงานไพ่สองไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการที่มีความหวังในอนาคตข้างหน้าในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณ ทุ่มเทในเรื่องการงานหรือเรื่องในอนาคตที่กำลังที่จะมาถึงวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่มีโอกาสและความเสี่ยงเสมอแต่คุณเป็นคนที่วางแผนการได้ดีที่สุดในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่สามดาบ สามดาบคือพลังงานไพ่ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือในช่วงนี้มีการที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันการที่ทิ่มแทงใจความรู้สึกซึ่งกันและกันไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะครับมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่ของเราในแบบของเรานะมีพลังงานไพ่ Ten of Cup เป็นพลังงานไพ่การเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาเคยวาดหวังถึงเรื่องอนาคตด้วยกันสำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจมีการที่เราวาดหวังที่จะเป็นอนาคตครอบครัวด้วยกันนะในวันนี้มีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังหวนกลับกำลังหวนคืนในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณจากลาเขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตของเขาอีกแล้ว 8ถ้วยนี่คือการที่การเสียใจนะครับในเส้นทางเดินของเรา มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขมีทั้งเศร้ามีทั้งเสียใจมีความเสียใจไปบ้าง การที่เราเริ่มต้นให้ตัวของเราเอง การกลับมาอยู่ในจุดของเรา การกลับมาอยู่ในเส้นทางเดินของเรา ที่คุณเป็นคนที่มีเป็นตัวตนของคุณนะชาวธาตุลมเป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาบนะ9ดาบคือความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมากในช่วงนี้อาจจะมีการที่เครียดในเรื่องการงาน หรือเครียดในเรื่องความรักที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา ในปัจจุบันของเราในตอนนี้มันเหมือนกับการที่สิ่งที่เสียใจไปสิ่งที่ผิดหวังไป มันจะทำร้ายเราไม่ได้ในวันที่เรากลับมาเห็นในตัวตนที่แท้จริงนะมีพลังงานไพ่9เหรียญตัวตนของคุณคือความสดใสคือความร่าเริงคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบๆข้างของคุณความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่ไม่บอกกับความรู้สึกที่แท้จริงให้กับใครได้ดูนะมีทั้งความอึดอัดในหัวใจแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่มีเป็นคนที่ทำเต็มที่ในสิ่งต่างๆที่เราทำหรือการเงินหรือการหาเงินในช่วงนี้ของคุณนะเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ สำหรับบางท่านนะมีการที่ตกอยู่ในการที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะหรือการที่เราไปอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักมาสำหรับบางท่านนะมีการที่ไปอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ดูแลคนที่ห่วงใยเดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มการเยียวยาการรักษาในหัวใจของเราความรู้สึกมีความรู้สึกที่จักรวาลแห่งนี้ส่งเราเข้ามา ข้ามผ่านเรื่องราวในชีวิตของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานคำขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ที่คุณนับถือปกปักรักษาในพื้นดวงชะตานะเป็นพลังงานไพ่การนำทางการที่ทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ไปเพิ่มเซนส์ไปเพิ่มความรู้สึกหรือการที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมการฟังเทศน์ฟังธรรมนะมันมีการที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาในตอนนี้เราเข้มแข็งขึ้นเรา มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในช่วงนี้ของคุณนะครับไปพลังงานไพ่การนำทางการเป็นผู้นำและสิ่งที่เราจะช่วยเหลือกับคนรอบๆข้างของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยเอาใจใส่นะมีพลังงานไพ่วันโจเป็นไพ่ของความสุขความสามัคคีความเจริญรุ่งเรืองนะครับชีวิตชีวาและความเป็น มีความรู้สึกที่มันชัดเจนกับความรู้สึกของตัวคุณเองนะชาวธาตุลมเป็นคนที่ เป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่รักด้วยหัวใจและรักด้วยความจริงใจและรักด้วยความซื่อสัตย์นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ใบนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสนะความรักช่วงนี้เป็นเช่นไรสำหรับบางท่านมีการที่เคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องอดีตที่ผ่านมาหรือคุณไปจับได้ไปโป๊แตกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านมีการที่เริ่มที่จะหลุดออกจากคนอดีตคนที่กำลังคุ้นเคยคนที่กำลังเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่มีจิตใจเดียวกันที่ไปเคยไปผูกมัดดวงจิตดวงใจกันไว้กำลังกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เหมือนกับการที่เหมือนมีคนที่อยู่ในฝันของคุณที่คุณคิดอยู่ในทุกค่ำคืนเขากำลังมาพบเขากำลังมาเจอคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ในความเจ็บปวดนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ พยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือความไม่เชื่อใจคือความไม่ไว้ใจนะมีพลังงานไพ่ในสามไม้เท้าการเฝ้ามองการรอคอยในเส้นทางเดินของเราบางเรื่องบางราวมันอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมีคำถามและมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้วในเส้นทางเดินที่เป็นระบบในเส้นทางเดินที่คุณจะก้าวไปในเส้นทางเดินของคุณมีพลังงานไพ่ใน7ดาบนะครับ7ดาบคือพลังงานไพ่คำพูดโกหกการให้ร้ายการว่าร้ายการนินทาซึ่งกันและกันมีคนที่กำลังแอบส่องมีคนที่กำลังแอบมองมีคนที่กำลังแอบเสียดายคุณอยู่ในช่วงนี้หรือเขากำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำลงไปไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำแต่การเสริมในดวงจิตในดวงวิญญาณและในดวงความรู้สึกที่เราจะแผ่ออกมาเป็นพลังงานของไพ่ของความเป็นบวกของคุณคุณเป็นคนที่มีความสดใสในตัวของคุณเองนะชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star นะ Two of Cups ความรักความห่วงใย การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่ได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันและมีการที่เคยอธิษฐานหรือสำหรับบางท่านอาจเป็นคู่เวรคู่กรรมที่โคจรมาเจอกันแล้วก็ต้องจากจรกันไปสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เขาหลงไปพลาดไปผิดไปในวันนี้มีคนที่กำลังรู้ใจและกำลังตื่นรู้ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟชาวธาตุลมเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ราชาขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความขยันมีความตั้งใจออกแนวบ้างงานของคุณคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีความคิดคุณเป็นคนที่มีความคิดอยู่ตลอดเวลาของคุณนะมีพลังงานไพ่เก้า ดาบนะครับมีพลังงานไพ่9ดาบนี่คือพลังงานไพ่การที่คนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังกินไม่ได้กำลังนอนไม่หลับหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมีคนที่อยากส่งข้อความมาทักทายคุณอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีสติหรือการตื่นรู้หรือการคิดได้ในวันที่เขาหลงไปในวันที่เขาพลาดไปในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์ แห่งความลุ่มหลงความชอบในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีหรือในตอนนี้เขากำลังเสียคนที่รักคนที่แคร์เขาที่สุดไปก็คือ The Empress คนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูลแก่เขาคุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่นะครับเพราะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาและมีพลังงานไพ่ The Hierophant การอธิษฐานการที่เคยเป็นคู่กันมาเป็นคู่คิดคู่สร้างคู่ทำคู่สมสำหรับบางท่านมีพลังงานไพ่ Eight of Cups กับ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพบเจอกับ โอกาสความรักครั้งใหม่ที่มันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตนำทางแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกันนะเป็นคนที่รู้ใจเป็นคนที่มองตาแล้วเข้าใจเป็นคนที่แคร์ใจและเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ของชาวธาตุลมก่อนนะครับ มีพลังงานไพ่สองดาบนะการลังเลการตัดสินใจมันเหมือนใจหนึ่งเราก็ยังรักใจหนึ่งเราก็ยังลืมอดีตไม่ได้คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่ลืมยากรักแล้วฝังใจมันเหมือนความรู้สึกที่เราอาจเป็นฝ่ายรักเขามากกว่าเขารักเราในวันนั้นทำให้ความรู้สึกของเรายังอยู่กับความรู้สึกที่เราทำเพื่อเขาเท่าไหร่ในตอนนั้นในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาทำเพื่อตัวของเราเองบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญเป็นพลังงานไพ่การมองถึงอนาคตและการมองถึงความหวังเหรียญที่มั่นคงเหรียญก็คือทรัพย์สินเงินทองหรือการที่เรากำลังทำในหน้าที่เพื่อจะมีเงินเก็บการเก็บเงินการเก็บเงินในตอนนี้ของเรานะอนาคตที่3เหรียญจะเป็น10เหรียญขึ้นมานะครับเป็นพลังงานไพ่ความ มั่นคงในเรื่องการเงินหรือการที่ครอบครัวที่เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำครอบครัวดูแลครอบครัวของคุณนะมีพลังงานไพ่8เหรียญการช่วยเหลือการเกื้อกูลการเกื้อหนุน ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันนะครับความรักคือการเริ่มต้นอยู่ด้วยกันความรักคือการเข้าใจกันการที่แคร์ความคิดการที่แคร์ความรู้สึกการที่แคร์เหตุผลของคนที่รักของคนที่แคร์นะมีพลังงานไพ่ Nine of Swords มีคนที่กระวนกระวายใจ มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่เสียคุณไปไม่ได้มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ทหารตำรวจได้แพทย์หมอพยาบาลได้นะคนที่ทำงานเกี่ยวงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับสิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่มันพังไปมันก็คงกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมไม่ได้ความรู้สึกในตอนนี้คุณจะกลับมาเหมือนเรามองถึงสถานการณ์ว่าใครที่เข้ามาแบบไหนคุณรู้ว่าใครเข้ามาหวังผลประโยชน์แบบใดหรือแค่มาพบเจอแค่มาพูดเล่นซึ่งกันและกันเราไม่อยากได้รับกับคำแก้ตัวเราอยากได้รับกับความจริงใจและการเคลียร์ใจเป็นพลังงานไพ่จัดเมนนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ การตื่นรู้และการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมการหลุดด้วยตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเป็นคนที่กำหนดในอารมณ์และความรู้สึกมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เราไปผูกมัดที่เราไปผูกพันที่เรามีสัญญาซึ่งกันและกันมันเป็นสัญญาที่ยังตัดกันไม่ขาดแต่การที่จะตัดสัญญาตัดใจตัดความรู้สึกเราต้องตัดที่ตัวของเราเองเพราะเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่ปล่อยเขาเป็นฝ่ายที่โหยหาและอยากกลับมาหาคุณนะครับไปพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็ดูวันหน้าใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะ หรือมีคนที่ยอมรับผิดมีคนที่ยอมรับผิดทุกอย่างมีคนที่ยอมรับผิดทุกเรื่องเขายอมรับความจริงในวันนั้นที่เขาลงไปที่เขาพลาดไปที่เขาผิดไปนะ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ด้วยเซนส์ของคุณด้วยญาณอย่างรู้ของคุณคุณเป็นคนที่เหมือนอ่านความคิดของคนรอบๆข้างได้มันในวันที่คุณกลับมาเห็นในดวงจิตในดวงใจและคุณกำลังได้ยินเสียงของความรู้สึกของตัวของคุณเองนั่นคือคุณจะเริ่มรักตัวของคุณเองในสิ่งที่เสียงแห่งความรู้สึกที่ปลอบประโลมในความรู้สึกของคุณกำลังกระซิบกำลังเล่าเรื่องต่างๆให้กับคุณได้ฟังนะในเส้นทางเดินของเราเราเคยผ่านเรื่องอารมณ์และความรู้สึกนี้มาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่7ถ้วย7ถ้วยคือพลังงานไพ่ ทางเลือกสิ่งต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองมีทั้งความฝันมีทั้งความหวังหรือมีคนที่คิดถึงความฝันคิดถึงความหวังคนที่อยู่ในฝันของคุณและคนที่ฝันถึงกันเขาฝันถึงคุณทุกค่ำคืนเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกและเขาอยากให้คุณรับรู้ในหัวใจของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ชัตติกชาวตุลลัคนาตุล Eight of Wands มีพลังงานไพ่ Two of Cups 10ถ้วยนะมีพลังงานไพ่ The Sun นะ The Sun คนที่มีความสุขคนที่มีความอบอุ่นคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความอบอุ่นคุณสร้างเหมือนความผูกพันให้กับคนรอบๆข้างของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Cups คือพลังงานไพ่ใน ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อนบุพเพนำพาพบเจอคู่สัญญาพบเจอคนที่อธิษฐานคนที่รู้ใจคนที่มองตากันหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวของความรักความสัมพันธ์มีคนที่อยากสัญญามีคนที่มาทวงสัญญามาตามสัญญา มาขอโอกาสจากคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีพลังงานไพ่ The High Priestess นะความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา มันมีอารมณ์และความรู้สึกที่ยังหงุดหงิดหรือเป็นไพ่แห่งการที่ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเรานะครับ มันมีทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่เรากลับมาดูแลตัวเองได้นะมีพลังงานไพ่การกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาแคร์ตัวเองเป็นพลังงานไพ่ความเอาใจใส่เป็นคนที่เอา The High Priestess นี่คือคนที่เอาใจใส่ใครแล้วคุณเอาใจใส่ด้วยความรู้สึกมันเหมือนเราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Page of Pentacles มีไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจมีการที่เขากลับมาติดต่อสื่อสารยังผูกพันยังผูกมัดกับคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกลาการหย่าร้างมีพบมีเจอมีจากมีรามีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีเสียใจมีพลัดพรากนะครับเขาไม่อยากพรากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพรากรักคุณด้วยความผูกพันและด้วยคำมั่นและคำสัญญาที่ผูกพันในภพนี้นะในภพชาติที่เราได้เจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นี่คือการวางแบบแผนและการวางเป้าหมายคือการที่เขาวางแผนการที่จะกลับไปทักทายไปง้อคุณคนที่ห่างไกลกันความรักที่ต่างกันโดยระยะทางความรักของคนที่ห่างไกลความรักในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้า take action การติดต่อการง้อการพูดการคุยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup นะมีพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงกำลังเดินทางไปหาคุณในความคิดถึงที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวในวันที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณนะมีพลังงานไพ่ King of Cup เขาจะตามตื้อคุณเขาจะตามง้อคุณเขาจะคอยเอาใจใส่แคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun นะ The Sun เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความร่าเริงไปด้วยกันเขาคิดถึงแววตาที่อบอุ่นเขาคิดถึงรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของคุณและก็มีความรู้สึกเดียวกันคุณเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดและยังอยู่ในใจของเขาเสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้เขายังรักเขายังผูกพัน เขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ ในสรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่5ดาบนะการเลิกลาการหย่าร้าง การที่คนคนหนึ่งที่ไม่เคยยอมลงให้คุณในวันนั้นเขากลับมายอมแพ้ใจของคุณนะเขาแพ้ความรู้สึกของคุณเขาแพ้การดูแลเขาแพ้ความห่วงใยนะมันมีเรื่องราวมันมีปัญหาที่ขัดแย้งกันเพราะอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจซึ่งกันและกันนะไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจในเมื่อคนไม่รักเราก็ต้องปล่อยวางกันไปนะครับไปประงาไพ่ในความเครียดความกดดันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำเองผิดเองทุกข์เองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องกลับมาแก้ไขปัญหาที่เขาทำไว้กับคุณเองนะมีพลังงานไพ่ในคิงถือเหรียญเนี่ยสำหรับบางท่านอาจมีการที่พบเจอกับสายคนที่เข้ามาเปย์คุณเข้ามาดูแลคุณเข้ามาห่วงใยคุณเข้ามาคอย support ในเรื่องการเงินและ support ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันนะความรักคือการที่ดูแลใจนะครับเป็นพลังงานไพ่7เหรียญ7เหรียญนี่คือสิ่งที่รอคอยมาแสนนานความรู้สึกตอนนี้คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้วเขาจะไม่จากคุณไปไหนเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเพราะกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนตอนนี้เขากำลังตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดว่าคุณคือคู่อธิษฐานที่เขาขาดหายไปคุณคือคนที่ฟ้าส่งมาให้พบเจอกันนะมีพลังงานไพ่ The Hierophant มีพลังงานไพ่ The Hierophant นี่เป็นพลังงานไพ่การที่มีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเตือนกันอยู่การที่ทำอะไรแล้วการทำอย่างมีสติการวางแบบแผนก่อนค่อยไปทำในสิ่งที่เราหวังนะครับไม่มีอะไรที่ก้าวกระโดดข้ามขั้นข้ามตอนไปการที่เราวางแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอนกว่าจะถึงเป้าหมายกว่าจะถึงความสำเร็จในสิ่งนี้การที่เราอธิษฐานจิตบ่อยๆเราจะได้พบเจอกันและการที่เราได้พบเจอกันแล้วรักษาใจของคนที่รักของคนที่แคร์ไว้นะครับการที่เราได้อธิษฐานจิตและเราได้มาผูกพันมัดผูกพันซึ่งกันและกันเนี่ยมันเหมือนการที่เราไป อธิษฐานและไปผูกดวงร่วมกันมาด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้ของคนคนนั้นของคุณกำลังคิดถึงคุณนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาและโชคชะตากำลังเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันนะครับไม่มีสิ่งที่อดีตที่ผ่านไปแล้วมันหวนกลับไปอะไรไม่ได้และอนาคตที่ยังมาไม่ถึงโชคชะตาจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันและคุณจะกำหนดในโชคชะตาและวันเวลาที่เป็นปัจจุบันด้วยตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานไพ่กงล้อแห่งดาวพฤหัสความรู้สึกที่มัน หมุนเปลี่ยนเวียนไปเป็นกงล้อที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดการที่จะหลุดวงล้อแห่งความสิ้นสุดคือการที่หยุดทุกอย่างหยุดทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกของเรานะครับแต่มันคงยากในความรู้สึกนะแต่การที่เราโชคชะตาเปลี่ยนสิ่งดีๆและโชคดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณนะครับ Mor Thoth ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับ Mor Thoth กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ